เปิดรายการมาแบบนี้ ผมขอจี้ใจดำถามคุณผู้ฟังตรงๆเลยนะครับ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดี แต่ทำไมกลับโดนเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา เคยไหมครับ ที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพียงเพราะคำว่าเกรงใจคำเดียว เพื่อนโทรมาขอยืมเงิน ทั้งที่รู้ว่าอาจจะไม่ได้คืน แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวจะเสียเพื่อน หรือบางทีเดินห้างอยู่เพลินๆ เจอเซลล์เดินเข้ามาประชิดตัว ตื้อขายคอร์สขายบัตรเครดิต ใจอยากจะเดินหนีแทบตาย แต่ปากกลับพูดว่า เออ ฟังดูก่อนได้ครับ จนสุดท้ายก็เสียเงินไปแบบงงๆ เพียงเพราะปฏิเสธคนไม่เป็น ถ้าคุณกำลังพยักหน้าตามผมอยู่ ผมบอกเลยว่า คุณคือเป้าหมายชั้นดีของพวกที่ใช้จิตวิทยาสายดาร์กเล่นงานครับ ในสังคมบ้านเรา วัฒนธรรมความเกรงใจ ถูกสอนให้เป็นสมบัติของผู้ดีใช่ไหมครับ แต่ในมุมของหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้ เขามองต่างออกไปครับ เขาบอกว่าความเกรงใจเนี่ยแหละ คือจุดอ่อนที่ร้ายกาจที่สุด ที่เปิดช่องให้นักล่า เข้ามาควบคุมเชิดหุ่นเราได้ง่ายที่สุด โลกใบนี้มันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์อย่างที่เราถูกสอนมาหรอกนะครับ ภายใต้รอยยิ้มและคำโคตรหวานหู มันอาจจะมีกลไกทางจิตวิทยาบางอย่างซ่อนอยู่ และถ้าเราไม่ยอมเปิดตาเรียนรู้ด้านมืดเหล่านี้ไว้บ้าง เรานี่แหละครับ ที่จะตกเป็นเหยื่อของมันไปตลอดกาล แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไง หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้น เราจะพลิกเกมกลับมาเป็นผู้คุมเกมบ้างได้ไหม เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเล่มล่าสุด ฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิตครับ วันนี้ผมหยิบเอาหนังสือที่ต้องบอกว่าร้อนแรง และดูอันตรายที่สุดเล่มหนึ่งบนแผงหนังสือตอนนี้มาถอดรหัสให้ฟังกันครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อสั้นๆ แต่กระแทกใจว่าจิตวิทยาสายดาร์กผลงานเขียนของ Dr. Hiro อดีตนักขายระดับท็อปของญี่ปุ่น ที่ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังด้านจิตวิทยา ต้องเกริ่นดักคอกันไว้ก่อนเลยนะครับว่า เนื้อหาที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ มันอาจจะฟังดูเจ้าเล่ห์หรือดูเหลี่ยมจัดไปบ้างในสายตาของคนทั่วไปที่คุ้นชินกับโลกสวย แต่เชื่อเถอะครับว่านี่คือความจริงของโลกใบนี้ เพราะเทคนิคทางจิตวิทยาเหล่านี้ คืออาวุธลับที่คนประสบความสำเร็จเพียง 1%ของโลก เขาหยิบมาใช้กันเงียบๆ โดยที่ไม่เคยป่าวประกาศบอกพวกเราครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการล้างสมองให้คนเชื่อและทำตามโดยไม่รู้ตัว หรือการสร้างภาพลักษณ์ให้เราดูเหนือกว่าคู่สนทนาเสมอ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเราจะสร้างภาพลักษณ์อย่างไร ให้ดูน่าเกรงขาม เราจะใช้ศิลปะการพูดแบบไหน เพื่อสะกดให้คนอื่นคล้อยตามสิ่งที่เราต้องการแบบง่ายดาย และที่สำคัญที่สุด เราจะเรียนรู้วิธีการอ่านใจคน ให้ทะลุปรุโปร่งเหมือนมีเครื่องเอ็กซเรย์ความคิด ก่อนที่เราจะไปดำดิ่งสู่โลกของจิตวิทยาสายดาร์ก ถ้าคุณไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยพลิกชีวิตคุณจากผู้ถูกล่าให้กลายเป็นผู้คุมเกมแบบนี้ ผมฝากกด Subscribe ติดตามรายการของเราไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าของมันต้องมีอยากได้ตำราเล่มนี้ไปศึกษาอย่างละเอียด ผมได้แปะลิงก์สั่งซื้อหนังสือเล่มจริง ไว้ให้ที่ description ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเราลองมาเปิดประตูสู่ด้านมืด เพื่อค้นหาแสงสว่างไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงเนื้อหาข้างใน ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับที่มาที่ไปของชายผู้เขียนหนังสือเล่มนี้กันสักนิดครับ เพราะประวัติของเขาเนี่ยมันเหมือนพล็อตหนังดราม่าชั้นดีเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว Dr. Hiro ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่นักวิชาการที่นั่งเรียนทฤษฎีอยู่ในห้องแอร์มาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่เขาคือคนที่เคยสัมผัสคำว่า ล้มเหลว มาจนถึงก้นบึ้ง ย้อนกลับไปในอดีต Dr. Hiro เคยเป็นพนักงานขาย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเซลแมนนี่แหละครับ แต่เขาไม่ใช่เซลแมนธรรมดานะครับ เขาคือเซลแมนที่ล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า ขายอะไรก็ไม่ได้ ทำยอดไม่ได้ โดนปฏิเสธจนแทบจะหมดกำลังใจในการใช้ชีวิต ลองนึกภาพตามนะครับ ในสังคมญี่ปุ่นที่มีความกดดันสูง การเป็นพนักงานขายที่ขายไม่ได้เลย มันเหมือนกับการแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความรู้สึกไร้ค่าคงกัดกินใจเขาทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเขาก็เกิดขึ้นครับ ในขณะที่เขากำลังท้อแท้สิ้นหวัง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นปรากฏการณ์ทางสังคมบางอย่างที่น่าประหลาดใจ เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าทำไมพวกลัทธิแปลกๆ หรือกลุ่มความเชื่อบางกลุ่ม ถึงสามารถทำให้ผู้คนศรัทธาได้ขนาดนั้น คุณผู้ฟังเคยสงสัยเหมือนกันไหมครับทำไมบางคนถึงยอมควักเงินเก็บก้อนสุดท้าย หรือถึงขั้นขายบ้านขายรถ เพื่อนำเงินไปบริจาคให้กับเจ้าลัทธิ หรือซื้อของขลังราคาแพงหูฉี่ ทั้งๆที่สินค้าเหล่านั้นอาจจะดูไม่มีมูลค่าเลยในสายตาคนนอก แต่มันกลับมีค่ามหาศาลในสายตาของสาวกเหล่านั้น Dr. Hiro เกิดคำถามในใจครับว่า คนพวกนั้นทำได้ยังไง เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ มนต์ดำ หรือปาฏิหาริย์อะไรเลยนะครับ แต่เขามองทะลุเปลือกนอกเข้าไปเห็นแก่นแท้ว่า ทั้งหมดนี้มันคือจิตวิทยาล้วนๆ มันคือศิลปะการควบคุมจิตใจคนขั้นสูง หรือพูดง่ายๆว่ามันคือเทคนิคการล้างสมองนั่นเองครับ เมื่อคิดได้แบบนั้น แทนที่เขาจะรังเกียจ เดียดฉัน เขากลับตัดสินใจทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่ทำกัน นั่นคือการกระโดดลงไปศึกษาเทคนิคเหล่านั้นอย่างจริงจังครับ เขาศึกษาลึกลงไปว่าคำพูดแบบไหน จังหวะการพูดอย่างไร หรือการสร้างบรรยากาศแบบไหน ที่สามารถปลดล็อกกุญแจในสมองของมนุษย์ และเปลี่ยนจากคนแปลกหน้า ให้กลายเป็นสาวกที่จงรักภักดีได้ และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ เมื่อเขานำเทคนิคจากลัทธิเหล่านั้น มาปรับจูนและประยุกต์ใช้กับการขายของในชีวิตจริง ผลลัพธ์ที่ได้มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากเซลแมนหางแถวที่ใครๆก็ส่ายหน้า กลับกลายมาเป็นนักขายระดับ top sales ที่ทำยอดขายถล่มทลาย เขาสามารถขายสินค้าได้แทบทุกอย่าง และสามารถโน้มน้าวใจลูกค้าได้แทบทุกคน จนสุดท้ายเขาได้นำประสบการณ์เหล่านั้นมาถ่ายทอดผ่านช่อง YouTube จนโด่งดังเป็นพลุแตกในญี่ปุ่น พูดง่ายๆก็คือ Dr. Hiro คือชายผู้ที่กล้าเดินเข้าไปในเงามืด เพื่อขโมยสูตรลับของปีศาจแล้วนำกลับมาดัดแปลงให้กลายเป็นเครื่องมือทำมาหากิน ที่ทรงพลังที่สุดในโลกทุนนิยมครับ และสูตรลับที่ว่านั้นก็ถูกรวบรวมไว้อย่างครบถ้วนในหนังสือเล่มนี้แล้วครับ ฟังดูแล้วเริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า เทคนิคการล้างสมองที่เขาไปถอดรหัสมาได้ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะรอยความลับข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้ที่มาที่ไปของ Dr. Hiro กันแล้ว ว่าเขาไปถอดรหัสลับมาจากพวกลัทธิต่างๆ ทีนี้เรามาดูกันที่อาวุธชิ้นแรกที่เขาค้นพบกันครับ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกขัดใจ หรือรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม แต่มันคือความจริงที่โหดร้ายของโลกใบนี้ครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินกฎทางจิตวิทยาที่ชื่อว่ากฎของเมราเบียนไหมครับ กฎนี้ระบุตัวเลขที่เป็นสัดส่วนความน่าเชื่อถือเอาไว้อย่างน่าตกใจครับว่า เวลาที่เราสื่อสารกับใครสักคน หรือเวลาที่เรากำลังตัดสินใครสักคนว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ มนุษย์เราให้ความสำคัญกับเนื้อหา หรือคำพูดที่พูดออกมาเพียงแค่ 7%เท่านั้นเองครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ แค่ 7%แล้วอีก 93%ที่เหลือมันหายไปไหน คำตอบก็คือ 38%อยู่ที่น้ำเสียง จังหวะจะโคนในการพูด และอีก 55%ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุด มันไปกองอยู่ที่ภาพลักษณ์ภายนอกและภาษากายครับ นี่คือสิ่งที่ Dr. Hiro พยายามจะบอกเราครับว่า เรามักจะถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กๆว่า อย่าตัดสินคนที่ภายนอก หรือผ้าขี้ริ้วห่อทอง ซึ่งนั่นเป็นคำสอนที่ดีในเชิงจริยธรรมครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง และในกลไกการทำงานของสมองมนุษย์ มันไม่ได้ทำงานแบบโลกสวยอย่างนั้นครับ สมองของคนเรามีสัญชาตญาณในการหาทางลัดเสมอ เมื่อเจอใครครั้งแรก สมองจะทำการสแกน และตัดสินทันทีในเสี้ยววินาทีจากสิ่งที่ตาเห็น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมขอยกตัวอย่างสถานการณ์ในบ้านเราให้ฟังครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า สมมุติวันนี้คุณเดินไปแถวสีลมหรือสาทรแล้วมีคนสองคนเดินเข้ามาหาคุณ เพื่อที่จะแนะนำการลงทุนในกองทุนตัวเดียวกัน ด้วยประโยคและสคริปต์เดียวกันเป๊ะๆ คนแรกเป็นพนักงานหนุ่มใส่สูทสีกรมท่า ทรงผมเซ็ตมาอย่างเนียบ รองเท้าหนังขัดมันวับ กลิ่นน้ำหอมจางๆ ดูภูมิฐาน กับคนที่สองเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์สวมเสื้อกั๊กสีส้ม ใส่รองเท้าแตะ และมีเหงื่อซึมตามใบหน้า ถามใจตัวเองดูตรงๆนะครับ ถ้าคุณต้องเลือกฟังคำแนะนำทางการเงินจากใครสักคน คุณจะหยุดฟังใคร และคุณจะเชื่อถือใครมากกว่ากัน แน่นอนครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะดูถูก หรือด้อยค่าอาชีพพี่วินมอเตอร์ไซค์แต่อย่างใดนะครับ พี่ๆเขาคือนักสู้ชีวิตที่น่ายกย่อง และเป็นส่วนสำคัญของกรุงเทพ แต่ในบริบทของความน่าเชื่อถือทางการเงิน หรือการสร้าง first impression สมองของเรามันถูกโปรแกรมมาให้เชื่อเครื่องแบบ เชื่อความเนียบ และเชื่อภาพลักษณ์ที่ดูเป็นมืออาชีพมากกว่า โดยที่เรายังไม่ทันได้ฟังเนื้อหา 7%ที่เขาจะพูดเลยด้วยซ้ำ Dr. Hiro เรียกสิ่งนี้ว่า impression management หรือการบริหารจัดการความประทับใจครับ ในมุมมองของจิตวิทยาสายดาร์ก การสร้างภาพลักษณ์ไม่ใช่เรื่องของการหลอกลวง แต่มันคือการสร้างอวตารของตัวคุณเองครับ เหมือนเวลาเราเล่นเกม ถ้าเราอยากให้ตัวละครเราเก่งเรื่องเวทมนต์ เราก็ต้องใส่ชุดนักเวท ถ้าเราอยากให้คนเชื่อว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ เราก็ต้องสร้างเปลือกนอกให้ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญเสียก่อน เพราะฉะนั้นก้าวแรกของการโน้มน้าวใจใครก็ตาม ไม่ใช่การไปนั่งท่องจำสคริปต์คำพูดให้สวยหรูครับ แต่มันคือการกลับมาดูที่กระจก แล้วถามตัวเองว่าอวตารที่เรากำลังสวมใส่อยู่นี้ มันส่งพลังดึงดูดมากพอ ที่จะทำให้คนยอมหยุดฟังเราหรือยัง และเมื่อเราจัดการกับเปลือกนอกได้แล้ว ด่านต่อไปคือน้ำเสียงและวิธีพูดครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้มีเทคนิคที่แสบสันมากๆ ในการใช้วาจาสะกดจิตคน จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ หลังจากที่เราจัดแจงเสื้อผ้าหน้าผม จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงทีเด็ดในเรื่องของคำพูดกันบ้างครับ ซึ่งเทคนิคที่ Dr. Hiro แนะนำไว้ และผมยกให้เป็นเทคนิคระดับตำนาน ที่พวกนักต้มตุ๋นหรือแม้แต่นักเจรจาต่อรองระดับโลกใช้กันเป็นประจำ มันมีชื่อเรียกเท่ๆว่า Double Bind หรือถ้าแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ การสร้างภาพลวงตาแห่งทางเลือกครับ ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมครับ แต่มันคือจิตวิทยาที่เล่นกับความเผลอเรอของสมองมนุษย์โดยตรงเลยครับ หลักการของมันง่ายมากครับ คือการยื่นข้อเสนอให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกสองทาง แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหน ผลลัพธ์ก็เข้าทางเราทั้งคู่ครับ มันคือการที่เราเป็นคนกำหนดกรอบของเกม โดยที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกภูมิใจว่า ฉันเป็นคนเลือกเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ลองนึกถึงสถานการณ์คลาสสิก เวลาหนุ่มๆจะชวนสาวไปเดท หรือเวลาเซลล์จะนัดลูกค้าดูนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้วิชานี้ มักจะถามด้วยคำถามปลายเปิดที่ฆ่าตัวตายชัดๆ อย่างเช่น อาทิตย์หน้าพอจะว่างไหมครับ หรือเสาร์นี้ไปทานข้าวกันไหมครับ การถามแบบนี้คุณกำลังยื่นดาบให้เขาครับ เพราะในหัวของเขามีตัวเลือกแค่สองทางคือ ไปหรือไม่ไป ว่างหรือไม่ว่าง ซึ่งโอกาสที่คุณจะโดนปฏิเสธมันสูงมากครับ เพราะสมองเขาจะเริ่มหาข้ออ้างทันทีว่าไม่ว่างยังไง แต่ถ้าเป็นศิษย์ของ Dr. Hiro เขาจะไม่ถามแบบนั้นครับ เขาจะข้ามช็อตไปเลย ด้วยการใช้เทคนิค Double Bind เขาจะถามว่า อาทิตย์หน้าถ้าจะนัดคุยเรื่องโปรเจกต์ คุณลูกค้าสะดวกเป็นวันอังคาร หรือวันพฤหัสดีครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ในวินาทีนั้น สมองของลูกค้าจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจครับ แทนที่จะคิดว่าจะนัดดีไหม สมองจะข้ามไปคิดทันทีว่า วันไหนว่างกว่ากัน ซึ่งไม่ว่าเขาจะตอบว่าอังคารหรือพฤหัส เขาก็ตกหลุมพรางที่คุณขุดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะคุณได้นัดทั้งสองกรณี หรือถ้าจะเอาให้ใกล้ตัวคนไทยเราที่สุด ลองนึกถึงเวลาเราไปสั่งอาหารตามสั่ง หรือร้านข้าวแกงดูสิครับ นี่คือสุดยอดเทคนิคการขายพ่วงที่แนบเนียนที่สุด สมมุติคุณสั่งกระเพราหมูสับ ถ้าแม่ค้าถามคุณว่าจะรับไข่ดาวเพิ่มไหมคะ คุณอาจจะฉุกคิดได้ว่า เอ้ย ช่วงนี้ลดความอ้วน หรือประหยัดเงินดีกว่า แล้วตอบว่าไม่เอาครับ แต่ถ้าแม่ค้าคนนั้นเป็นระดับเซียน เขาจะถามคุณด้วยน้ำเสียงปกติเลยครับว่า กระเพราหมูสับ รับเป็นไข่ดาวหรือไข่เจียวดีคะ เจอแบบนี้เข้าไปร้อยทั้งร้อย สมองเราจะลืมเรื่องลดความอ้วนไปชั่วขณะครับ แล้วไปโฟกัสที่การเปรียบเทียบความน่ากิน ระหว่างไข่ดาวเยิ้มๆ กับไข่เจียวฟูๆแทน แล้วสุดท้ายคุณก็เผลอเลือกไปอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่แม่ค้าไม่ได้บังคับเลย แถมคุณยังรู้สึกดีอีกต่างหากที่ได้เลือกของที่ชอบ ทั้งที่จริงๆ แล้ว คุณอาจจะไม่ได้อยากกินไข่ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ นี่แหละครับ คือความน่ากลัวของ Double Bind มันคือศิลปะการต้อนแกะให้เข้าคอก โดยที่แกะตัวนั้นเดินเข้าไปเองด้วยความเต็มใจ เพราะมันคิดว่ามันมีอิสระในการเลือกประตูทางเข้า แต่หารู้ไม่ว่าปลายทางของทุกประตูคือที่ที่คุณยืนรออยู่แล้วครับ และนี่เป็นแค่เทคนิคการเปิดบทสนทนาเท่านั้นนะครับ เพราะ Dr. Hiro ยังมีเทคนิคที่ลึกซึ้งกว่านี้ ในการที่จะทำให้คนที่ได้รับฟัง รู้สึกเหมือนเป็นหนี้บุญคุณเรา และต้องตอบแทนเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เทคนิคที่ว่านี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในส่วนถัดไปครับ แต่ก่อนที่เราจะก้าวไปถึงเทคนิคการสร้างบุญคุณที่ว่านั้น ผมอยากขอคั่นด้วยอีกหนึ่งจิตวิทยาพื้นฐานที่ Dr. Hiro เน้นย้ำว่า มันคือรากฐานของการทำให้คนคลั่งไคล้ในตัวเราหรือสินค้าของเราครับ เคยสังเกตตัวเองไหมครับทำไมเวลาเราเห็นป้ายที่เขียนว่า ห้ามเข้า ใจเรามันกลับอยากจะชะโงกหน้าเข้าไปดูเสียเหลือเกิน หรือเวลาที่มีคนบอกเราว่า อย่าเพิ่งรู้นะ เดี๋ยวค่อยบอก เรากลับยิ่งอยากรู้จนเนื้อเต้น ในทางจิตวิทยาสายดาร์กสิ่งนี้เรียกว่า Caligula Effect หรือผลกระทบคาลิกูล่าครับ ชื่อนี้มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1979 มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อว่าแคลิกูล่า เนื้อหาของมันรุนแรงและอื้อฉาวมาก จนถูกสั่งแบนในหลายพื้นที่ ห้ามฉายเด็ดขาด แต่เชื่อไหมครับว่า ยิ่งมีคำสั่งห้ามดู คนกลับยิ่งแห่กันไปแสวงหามาดูจนถล่มทลาย กลายเป็นหนังที่คนพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมือง นี่คือสันดานดิบของมนุษย์ครับ เรามักจะโหยหาในสิ่งที่เราครอบครองไม่ได้ หรือสิ่งที่เป็นของต้องห้าม ยิ่งเข้าถึงยาก มูลค่ามันยิ่งสูง ลองดูตัวอย่างที่ใกล้ตัวคนไทยเราแบบสุดๆ ดูสิครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ต้องเคยตกเป็นเหยื่อของการตลาดในแอปส้ม หรือแอปฟ้ากันมาบ้างแหละครับ เวลาที่เราไถหน้าจอไปเจอช่วง flash sale แล้วเห็นแถบสีแดง ๆ ที่เขียนว่า เหลือ 2 ชิ้นสุดท้าย พร้อมกับนาฬิกานับถอยหลังที่เดินกดดันเรา ติ๊ก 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 วินาทีนั้นเหตุผลของเราจะปิดการทำงานทันทีครับ ทั้งที่ของชิ้นนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นเลย หรือบางทีเราอาจจะเห็นมันวางขายเกลื่อนกลาดในราคาปกติมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย แต่พอโดนแปะป้ายว่าจำกัด หายากและกำลังจะหมดไป สมองส่วนอยากได้ของเรามันจะทำงานหนักจนหน้ามืดตามัว แล้วกดสั่งซื้อไปโดยไม่รู้ตัวครับ Dr. Hiro บอกว่า เราสามารถขโมยเทคนิคนี้มาใช้กับตัวเราเองได้ครับ เพื่อเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นของ rare ที่ใครๆ ก็อยากเข้าหา กุญแจสำคัญคือ อย่าทำตัวว่างตลอดเวลาครับ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการเป็นคนดี คือการตอบแชททันทีที่เด้ง รับสายทุกครั้งที่โทร หรือว่างเสมอเมื่อมีคนนัด แต่ในมุมมองจิตวิทยา การทำแบบนั้นคือการลดคุณค่าตัวเองให้กลายเป็นของตายครับ ของที่หาง่ายไม่มีใครเห็นค่า ถ้าคุณอยากดูเป็นมืออาชีพ หรือดูเป็นคนสำคัญ คุณต้องหัดสร้างกำแพงแห่งความเข้าถึงยากขึ้นมาบ้างครับ สมมุติมีลูกค้าโทรมานัด แทนที่คุณจะบอกว่าว่างครับ วันไหนก็ได้ครับ ให้ลองเปลี่ยนเป็น อาทิตย์นี้คิวผมค่อนข้างแน่นเลยครับ แต่ผมพอจะแทรกคิวให้คุณได้ช่วงบ่ายวันพุธ พอจะสะดวกไหมครับ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนคำพูดนิดเดียว ภาพลักษณ์ของคุณเปลี่ยนจากคนที่นั่งรอลูกค้า กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญคิวทองที่หาตัวจับยากทันที ทั้งที่จริง ๆ แล้ว คุณอาจจะแค่นั่งดูซีรีส์อยู่เฉย ๆ ก็ได้ หรือถ้าเป็นการขายของ การบอกลูกค้าตรงๆว่า ของมีเยอะครับ สั่งเมื่อไหร่ก็ได้ เทียบกับการบอกว่าล็อตนี้เหลือแค่ 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าพลาดรอบนี้อาจต้องรออีกนานเลย ความรู้สึกที่ลูกค้ามีต่อสินค้าชิ้นนั้น มันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจงจำไว้เสมอครับว่า มนุษย์เราไม่ได้ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเสมอไป แต่เราต้องการสิ่งที่คนอื่นแย่งกัน และสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าไม่คว้าไว้ตอนนี้จะเสียใจภายหลัง เมื่อเราทำให้ตัวเองกลายเป็นของหายากได้แล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการวางกับดักทางอารมณ์ขั้นต่อไปครับ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้า เรื่องของการทำให้เขารู้สึกเป็นหนี้เรา จนต้องยอมทำสิ่งที่เราต้องการ เทคนิคนี้จะแยบยลแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการทำตัวให้เป็นของหายาก เพื่อดึงดูดความสนใจกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่า พอเขาเข้ามาหาเราแล้ว เราจะทำอย่างไร ให้เขาไปไหนไม่รอด หรือถึงขั้นที่ว่ารู้สึกจำยอมที่จะทำตามความต้องการของเรา โดยไม่สามารถปฏิเสธได้ Dr. Hiro ได้หยิบยกกฎทางจิตวิทยาข้อหนึ่งที่ทรงพลังมากๆขึ้นมา กฎนี้เรียกว่า reciprocity หรือกฎแห่งการตอบแทนครับ ฟังดูชื่อเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมะธรรมโม เรื่องของความกตัญญูใช่ไหมครับ แต่ในมุมของจิตวิทยาสายดาร์กกฎข้อนี้เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นครับ มันคือกลไกทางธรรมชาติที่ถูกฝังอยู่ใน DNA ของมนุษย์เรามาเป็นพันๆปี นั่นคือความรู้สึกที่ว่า เมื่อเราได้รับอะไรบางอย่างจากใคร เราจะเกิดความรู้สึกติดหนี้โดยอัตโนมัติ และสัญชาตญาณมันจะสั่งให้เราต้องหาทางชดใช้คืนให้เร็วที่สุด เพื่อปลดเปลื้องความอึดอัดในใจนี้ออกไป ลองหลับตาจินตนาการถึงเหตุการณ์ใกล้ตัวที่เราเจอกันบ่อยๆ ดูนะครับ เวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้า หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้าน เคยเดินผ่านบูธชิมอาหารไหมครับ พนักงานยืนยิ้มแย้มแจ่มใส ยื่นถ้วยใบจิ๋วที่มีไส้กรอกชิ้นเล็ก ๆ หรือโยเกิร์ตรสใหม่ให้เรา พร้อมคำพูดชวนๆว่า ลองชิมฟรีได้นะคะ วินาทีที่เรายื่นมือไปรับ แล้วเอาเข้าปากเคี้ยวตุยๆ นั่นแหละครับ กับดักได้ทำงานสมบูรณ์แล้ว แม้รสชาติมันจะธรรมดามาก หรือเราไม่ได้อยากกินไส้กรอกเลยสักนิด แต่พอพนักงานเริ่มพูดขายของ หรือหยิบสินค้ายื่นให้ เรากลับรู้สึกเกรงใจ จนไม่กล้าเดินหนี รู้สึกว่ากินของเขาไปแล้ว จะไม่ช่วยอุดหนุนสักหน่อย ก็ดูจะเป็นคนแล้งน้ำใจ สุดท้ายเราก็มักจะเดินเข็นรถออกมาพร้อมกับไส้กรอกแพ็คใหญ่ที่เราไม่ได้ต้องการ เพียงเพราะเราพ่ายแพ้กับความรู้สึกติดหนี้จากไส้กรอกชิ้นเท่าปลายนิ้วก้อยชิ้นนั้นครับ หรือลองมองมาที่สังคมการทำงานแบบไทยๆเราบ้างครับ เรื่องนี้เห็นภาพชัดเจนมาก สมมุติว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่มักจะน่ารัก แสนดี ตอนเช้าก็หิ้วกาแฟมาฝาก เห็นคุณดูง่วงๆ ผมซื้อลาเต้มาให้ครับ ตกบ่ายก็มีขนมติดไม้ติดมือมาแบ่ง ดูเป็นคนมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหมครับ แต่ลองสังเกตดูให้ดีครับ วันไหนที่เพื่อนคนนี้เดินมาที่โต๊ะคุณ พร้อมกับแฟ้มงานกองโต แล้วพูดว่า พอดีวันนี้ผมมีธุระด่วน คุณพอจะช่วยเคลียร์เอกสารพวกนี้แทนผมหน่อยได้ไหมครับ ทั้งที่คุณเองก็งานล้นมือ ทั้งที่คุณอยากจะปฏิเสธใจจะขาด แต่ภาพแก้วกาแฟเมื่อเช้ากับขนมเมื่อตอนบ่าย มันกลับลอยขึ้นมาค้ำคอคุณอยู่ ความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ มันทำให้คำว่าไม่ กลายเป็นคำที่พูดได้ยากที่สุดในโลก สุดท้ายคุณก็ต้องจำยอมรับงานนั้นมาทำเพื่อแลกกับการได้ปลดล็อกความรู้สึกติดค้างในใจตัวเอง Dr. Hiro ชี้ให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือเทคนิคการให้ก่อนเพื่อขอทีหลัง คนที่ใช้จิตวิทยาสายดาร์กเป็น เขาจะไม่รอให้ใครมาขอร้องครับ เขาจะเป็นฝ่ายหยิบยื่นให้ก่อนเสมอ อาจจะเป็นของเล็กๆ น้อยๆ คำชม หรือความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างบัญชีหนี้บุญคุณสะสมไว้ในใจของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มูลค่าของสิ่งตอบแทนนั้น มักจะสูงกว่าสิ่งที่เขาให้เรามาตอนแรกหลายเท่าตัวเสมอครับ เหมือนกาแฟแก้วละไม่กี่บาท แลกกับการที่คุณต้องนั่งทำงานงกๆแทนเขาหลายชั่วโมง ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนทุกท่านไว้ตรงนี้เลยก็คือ ให้ระวังของฟรีให้ดีครับ ในโลกธุรกิจหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ถ้ามีใครเดินเข้ามาหยิบยื่นอะไรให้คุณแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอ ให้ฉุกคิดไว้ก่อนเลยครับว่า มันอาจจะมาพร้อมกับป้ายราคาที่คุณมองไม่เห็น และป้ายราคานั้นคือความคาดหวังแฝงที่เขาเตรียมจะเรียกเก็บจากคุณในอนาคตครับ เมื่อรู้ทันแบบนี้แล้ว เราจะรับมืออย่างไร หรือถ้าเราอยากจะเป็นฝ่ายใช้เทคนิคนี้บ้าง เราควรจะเริ่มจากตรงไหน Dr. Hiro ยังมีเคล็ดลับในการใช้กฎแห่งการตอบแทนนี้ให้แยบยลยิ่งกว่าแค่การซื้อกาแฟฝากกันครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยครับ เอาละครับ จากเทคนิคการตอบแทนบุญคุณที่ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องน้ำใจ แต่กลับกลายเป็นโซ่ตรวนทางความรู้สึกนำมาสู่บทสรุปสำคัญที่เราต้องคุยกันให้เคลียร์ก่อนจะจบ episode นี้ครับ สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้ดูแพง การทำให้คนอื่นรู้สึกขาดเราไม่ได้ หรือการสร้างหนี้บุญคุณ หลายท่านฟังแล้วอาจจะรู้สึกขนลุก หรือระแวงว่าโลกนี้มันช่างอยู่ยากเหลือเกินทำไมคนเราถึงต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกันขนาดนี้ แต่ผมอยากให้มองแบบนี้ครับ Dr. Hiro เปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจว่า จิตวิทยาสายดาร์กมันก็เปรียบเสมือนมีดเล่มหนึ่งครับ ลองนึกภาพมีดทำครัวคมกริบดูนะครับทำมีดเล่มนี้อยู่ในมือของเชฟยอดฝีมือ หรืออยู่ในมือของคุณแม่ที่กำลังทำกับข้าวให้ลูกทาน มีดเล่มนั้นก็จะรังสรรค์เมนูที่แสนอร่อย สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม กลายเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มหาศาล แต่ในทางกลับกันทำมีดเล่มเดียวกันนี้ ไปอยู่ในมือของโจรผู้ร้าย หรือคนที่มีจิตใจมุ่งร้าย มันก็จะกลายเป็นอาวุธสังหารที่อันตรายถึงชีวิตได้ทันที เทคนิคทางจิตวิทยาก็เช่นกันครับ ตัวมันเองไม่มีความดีหรือความชั่ว มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือ หรือกลไกในการเข้าถึงสมองและจิตใจของมนุษย์เท่านั้น วัตถุประสงค์หลักที่ Dr. Hiro เขียนหนังสือเล่มนี้ และเหตุผลที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟัง ไม่ใช่ให้ทุกคนกลายเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย หรือเอาไปหลอกลวงใครนะครับ แต่มันคือการมอบวัคซีนทางความคิดให้กับทุกท่านครับ ในยุคสมัยนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เราถูกรายล้อมไปด้วยนักขาย นักการตลาด หรือแม้แต่มิจฉาชีพในคราบคอลเซ็นเตอร์ที่ต่างก็งัดสารพัดเทคนิคจิตวิทยามาใช้เล่นงานจุดอ่อนของเรา การที่เรารู้ทันกลไกเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพยายามจะใช้มุกของฟรีกับเรา หรือพยายามปั่นหัวให้เรากังวล สติของเราจะทำงานทันทีว่า อ๋อ นี่มันเทคนิคในหนังสือที่เคยฟังมานี่นา และเมื่อเรารู้ทัน เวทมนต์สะกดจิตเหล่านั้นก็จะเสื่อมคลายลงทันทีครับ และสำหรับท่านใดที่คิดจะนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ ไม่ว่าจะในการเจรจาต่อรองธุรกิจ การจีบสาว หรือการเข้าสังคม ผมขอฝากคำเตือนไว้สั้นๆ ครับว่า พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง การโน้มน้าวใจคนให้ทำตามสิ่งที่เราต้องการนั้นทำได้ครับ แต่ขอให้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ และผลประโยชน์ร่วมกัน อย่าใช้มันเพื่อทำลายความเชื่อใจของใคร เพราะในระยะยาวแล้ว ความจริงใจคือจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด ที่เทคนิคสายดาร์กข้อไหนก็เอาชนะไม่ได้ครับ ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่า เนื้อหาในวันนี้มันกระตุกต่อมความคิด และช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับการใช้ชีวิตของคุณ ผมยังมีเรื่องราวเจาะลึกจิตวิทยา และเทคนิคการพัฒนาตัวเองอีกมากมาย ที่จะนำมาเสิร์ฟให้ฟังกันอีก อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ในคลิปหน้า และที่สำคัญที่สุด เนื้อหาที่ผมเล่ามานี้เป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของความลึกล้ำในหนังสือเล่มนี้เท่านั้นครับ ยังมีเทคนิคอีกมากมายที่เจาะลึกถึงก้นบึ้งหัวใจคน ที่ผมไม่สามารถเล่าได้หมดในเวลาจำกัด ถ้าใครอยากได้คู่มือการอ่านคนฉบับเต็ม อยากรู้ทันคนแบบเจาะลึกทุกสถานการณ์ ผมแนะนำให้หาซื้อหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กของ Dr. Hiro มาติดบ้านไว้สักเล่มครับ ผมแปะลิงก์สั่งซื้อฉบับแปลไทย ถูกลิขสิทธิ์ไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วครับ เป็นการสนับสนุนสำนักพิมพ์ และผู้เขียนให้ผลิตงานดีๆ ออกมาอีกทางหนึ่งด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากประโยคเตือนใจสั้นๆ ไว้ให้คิดตามกันครับ โลกใบนี้คือเวทีละครโรงใหญ่ที่ทุกคนต่างสวมหน้ากากเข้าหากัน คำถามคือ คุณจะเป็นเพียงตัวประกอบที่ถูกชักใยให้เดินตามบท หรือจะเป็นผู้กำกับที่มองเห็นความจริงเบื้องหลังหน้ากากเหล่านั้น ทางเลือกอยู่ที่คุณครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ